น้ำลายแตกแล้ว โอ้ยน้ำลายแตก <laughs> ขอชิมก่อน
เดี๋ยว
<laughs> ค่ะผมได้มันแก้วมาฝาก
สูงยกสูง
<laughs>
สูงโอ้ยมา
เอา มันไม่ได้
เกี่ยวกินไปใส่เอากันบ่พ่อ้
เออไปแล้ว โอ ไปเต้น <laughs> สวัสดีค่ะ
อุ้ยเจ็บปากของกับบ่ถือ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง paoตามติดชีวิตมิ่งมงคล
มาดูโชว์ฮูระฮุบ ดีเลย
วันนี้
นี่ หูหักยังไง
วันนี้จะทำอะไร
สูง สูงไก่พันธุ์อีกแล้ว
อันนี้มิ่งจะทำอะไร
เบี้ยวเว้ย แห้งกินเบี้ยวมา วันนี้มา ลองสู้ฮูระฮุบใส่หัวหน่อยๆ
อ๋อ วันนี้จะลองโชว์
เนี่ย ฝึกฝึกมาประมาณ
เล่น
หลายเดือนแล้วล่ะแต่ว่า
ฮูลาฮูปนะคะ
เราหัดเล่นมาประมาณ
เอามาพ่อเอามาพ่ออย่าเบาอย่าเบา
หัดเล่นประมาณเป็นเดือนแต่ว่าเดือนหนึ่งฝึกอยู่ประมาณมือหนึ่ง
ทำเลยพ่อ
มันก็เลยโดนบ่เป็นเทียนะ
เอามาพ่อเอามาจะโชว์แล้ววิ่งบอกโอ้ยอย่าพูด
ฝึกมือละเทียเดือนละเทียเอาเออเอาอยากสู้หรอบ่เอาเอาเอ้ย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 เอาเอ้ยฮึบฮึบจำลูกจำใส่ไปฮึบฮึบฮึบเออนั่นละเออเออมือฮึบฮึบนั่นละเออฮึบฮึบเออนั่นละฮึบฮึบฮึบจำเออหมุนไปหมุนมือมือมือหมุนเออ
เออ อย่าโชว์แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่หัวไปนำเออเออนั่นละเออเออมือมือเออเออ
เออเก่งจังเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่หัวครับใส่หัว
เออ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 มือ มือเออเออมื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 อเออใส่หัวไปเออมือมือสูงมือมือเออเออเออมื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 อเออมือมือมือสูงสูงมือมือใส่หัวไปเออเออเออนั่นละเออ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 นั่นละเออจำลูกจำเอออู
ต้องมีเพลงประกอบให้ผมด้วยนะพ่อ เก้่ง เก่งครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเอารางวัลรางวัลรางวัล เนี่ย
รางวัลคนเก่งเอ้ย
เอากินก่อนเคี่ยวกันเคี่ยวกัน
เอ้ยแซ่บครับ
เคี่ยวให้ละเอียดกัน
แซ่บ มันแก้วกรอบๆหวาน
เอาอีกบ่เอาโอเคโอเคเดี๋ยวฟังยำกัน
ดูตา เหมือนจะฟินมากเลยแล้วเวลากินอะไรนี่มิ่งเฮ้ เวลากินอะไรนี่ตานี่ โอ้โห เหมือนฟินมากเลย
เอาอีกบ่เอาเอาหัวใส่หัวไปฮึบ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 หัวน้ำฮึบฮึบเออนั่นแหละฮึบฮึบเออเออฮึบฮึบมือฮึบมือฮึบมือสูงมือเออฮึบฮึบฮึบจำลูกจำเออเออเฮ้ยฮึบฮึบเออนั่นแหละเออเออเออฮึบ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 มือนะมือเออมือหัวมือมือเออมือเออเออมือเออนั่นแหละเออจำลูกจำเออเออเออมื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 อเออนั่นแหละเออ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 จำจำเออเออมือเออเออเออฮึบฮึบหยุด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 
โดดฟอร์ม
จำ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 
จำนะครับคนเก่ง
บ่แม่น ไม่ใช่ว่าเป็นหยังเขาคือจับมือเพิ่นหมุน ก็คือเขาเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าให้เพิ่นรู้จังหวะไหม รู้จังหวะในการหมุน เพราะว่าน้องนี่ยังเฮ็ดบ่ทันเป็นก็คือเราก็จะเป็นคนพาพานำจังหวะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพาพานำจังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพานำจังหวะหมุนนะครับผมก็อธิบายแม่แม่เข้าใจนะแม่แม่ว่าเป็นอย่างคือว่าจับมือน้องไว้ซื่อเพิ่นยังหมุนบ่ทันเป็นนะครับผมยังหมุนไม่เป็นเดี๋ยวเอาเอากันเอาบอกว่าท่านแล้วอยู่
อ๋ออยากโชว์อยากโชว์โอ้ยอยากโชว์โอ้ยอยากอยากใส่หัวแล้วโอ้ยอยากใส่หัว
เอาอยากช่วยแล้วเอาฮึบฮึบ ฮึบนี่ก็คือ
โอ้ยอยากโชว์ครับ
เพิ่นใส่หัวได้แล้วมือเพิ่นก็เริ่มได้แล้วแต่ว่ายังจังหวะง่วงเพิ่นบ่ทันได้เห็นบ่นี่เพิ่นสิหยุดจังซี่เฮาเฮาต้องพาเพิ่นนำจังหวะเออนี่ไม่ใช่เออไปแต่หัวให้ลองคือเราจะส่งจังหวะเป็นครั้งๆนะครับน้ำมือเออหมุนไปยกไปเออนั่นละเออ เออนั่นละเออเออฮึบฮึบไม่ใช่น่ะฮึบฮึบมือเออนั่นละเออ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 มือมือมือเออนั่นละเออหมุนไปเออมือมือเออ เออเออใส่ไปเออเออนั่นละเออเออหมุนสูงเออนั่นละเออเออ
เอ
เอ้
ยเก่งจังเล
อ
ยใส่เพลงให้ผมด้วยนะพ่อ
จำจำ จำจำขอกำลังใจนะคนละหนึ่งดวงนะครับผม กดให้มิ่งติ๊กติ๊กติ๊กกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับผม ฝึกอีก ครึ่งปีเป็นครับ เพราะว่าเดือนละเทียนะฝึก <laughs> เบิดแล้ว
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นมิ่งดูค่ะแม่แม่ดู
เบิดแล้ว มันบ่มีมิ่ง บ่ได้
<laughs> ได้อะไรไปกิน
เสียดอ้อย
เอ้ย
มันเบิดแล้ว จกกระเป๋าเบิ่งอีก กินไป บ่แม่นดิฝึกดวนๆก็ดีกันพ่ออิ่ม
ไปแล้วไปหาแม่แตนละ
ไปแล้ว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 
อวยไปหาแม่แตนแล้ว
อันนี้เอานี่ไปใช้นี่นี่นี่มาเอานี่ไปใช้นี่ไหมถอยมาถอยมาถอยถอย ถอยมา
จกกินเองเลยโอ้โหย
ยืน ยืน แล้วมากิน
จกกินเองเลย
เออ
อัตตะกร้าไปขอหวา
นี่ตะกร้าไปขอปะนี่ตะกร้าไปขอเอาเก็บไปดิ
คือประเทศอันนี้ออกเนี่ยเนาะ
ไป ขอขอดิเออเนี่ยขอสูง
ไปแล้ว
สูง สูงไหมสูง
ตะกร้าคู่ใจไปแล้วโอ้ยโอ้ยเกาะเกาะโอ้โอ้โอ้
สูง เออถอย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 ปะ ปะ
โอ้ย
ปะปะ เออ
แม่แตนบอก เดี๋ยวจะเอาให้อยู่มิ่งไม่ต้องจกเอา
ถอย ไปไปแม่กินน้ำจังหน่อยเนี่ยไปสิอดใจไหวมัน
ไปแบ่งไปให้แม่ด้วยเออไป
ถอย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 
ไปให้แม่ไป
ถอยเอาเก็บไปดิ
ไปเร็วเก็บครับเก็บ
สูง สูง
เก็บเออไปให้แม่เด้อแม่ครับ
หมดแล้ว หมดบ่นอนเดี๋ยวไปว่างกินก่อน
จะถึงแม่ไหมนะคะไม่รู้นะคะ ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว
สูงไปสูง
เร็ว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 
เออแบบนี้สินะ
น้ำลายแตกแล้วโอ้ยน้ำลายแตก <laughs> ขอชิมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เก็บดิเดี๋ยวเก็บเดี๋ยว
โอ้ ย
เดี๋ยว โอ้ย เนี่ย เก็บดิ
วางแล้วกินก่อนโอ้โอ้ไม่ผมกินก่อนอ่ะไปให้แม่ก่อนให้แม่ก่อน
เอาดิ
โอ้ยถึงแม่อีกไหมเนาะโอ้ยไม่ถึง
เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บมัน
แต่กา
เก็บไปดิ เนี่ยกินเนาะอดใจบ่ไหวแล้วนะ เก็บไปดิ
เก็บไปให้แม่
เออดูเก็บไปดิ
เปาเก็บดีๆลูกเก็บดีๆ
มาเก็บมาเออดูเออ
โอ้ยเหียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้าสุขีด
ทะลุโอ้ยเสร็จผมเลยโอ้ยดู
เดี๋ยว ตะกร้าสุขีดเก็บไปดิ
เก็บไปให้แม่
มาเก็บมา
ให้แม่หน่อยลูกให้แม่กินด้วย
มาสูง สูง สูง เก็บไปดิ เออละสูง สูงไว้
แม่ครับ
สูงหาลง
แม่
หาลงดิหาลงดิหาลง
แม่ครับ อู้ยเก่งจังเลยเอ
หาลง หาลงดิ้
ย
เออหาลง
ลูกชาย
หาลงดิ
ลูกชายเก่งจังเลยเอามาให้แม่
หาลงหาลง อ่อนไหนเนี่ยหาลงเอาเนี่ย
แม่ครับผมได้มันแก้วมาฝาก
สูง สูงยกสูง สูงโอ้ยมาบานมันกินเองเหรอบัดนี้
เอา มันนั่งกินกับแม่แล้วบัดทีนี้เอาเอา
โอ้จะกล้ากับคู่ คู่จงปง
สุขิดแล้วนะคะ
เอาไม่เมียไปนั่งกินน้ำเมียเฉย้
เอ ย
ไปเดี๋ยวยิกมามามาเอาเอาไม่เมียดูว่ามากินดอกมา
เอามาให้แม่มานั่งกินด้วยเฉยเลยนะคะโอ้โห
มามามากินมา เดี๋ยวไหม
ก่อนจะมาถึงแม่ก็หมดไปเยอะแล้วนะคะแม่ว่าขอบคุณหลายๆบักลา
อยู่รถนี่ไปไปหน้าบ้านก็ ไปว่าจะวะ
โอ้ยเนาะ
มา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 ถอยมาถอยมา
มิ่งว่าให้ผมอัน
ถอย
เฮ็ดหยังอีก
ถอยเอารถไปไปหน้าบ้านกัน ถอยถอยกันถอยไป มามา
ไปไปเข็นไปเข็นเร็วๆ
มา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 
ไป
มามา
เข็นเด้อ
นี่เก็บดิ
มิ่งมิ่งครับมิ่งครับ
นี่นี่พี่มาเก็บ เดี๋ยวมันไม่เก็บของอัน มามาเดี๋ยว จับพี่เขา นี่เออ เก็บเออเก็บไป
ไปเข็นไป
เดี๋ยวอยู่ไปพูด เก็บมา
ว่าเข็นดอกพ่อ ไม่เข็นแล้ว
เดี๋ยวมันจะ
ปุ่นได้ตะกร้าไปแล้ว เอาไปใส่นอกนั่นเอาไปขอเอาไปขอแม่แตนเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปขอมันแก้วกับแคนตาลูปแม่แตนเหรอ
ไปไปขอ มันแก้วไป
เออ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 ไม่เอาเด้อเก็บลูกเก็บเก็บเก็บ
เก็บมาเก็บมา
พี่ตู้ระวังเด้อพี่ตู้ มิ่งจะเอาไปไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ดูก่อนนะคะไปไหนเนาะเอาเอาโอ้ขนมตก
โอ้ ขนม
ขนมตก แวะแวะโอ้ยจะถือไปไหนครับเนี่ยจะถือไปไหนเฮ้
ถือมาแล้วพ่อขนมเบียร์กินกัน เอ้า เป็นแบบลิงไงมันยังตามหากู
หมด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 เอา
ถอยถอยถอย ถอย มุดมันดิกัด
มดจอขนม
ถอยถอยถอย
โอ้โห ขนมตกมิ่งมันมดลูก
ถอย พอพอพอเก็บนี่เก็บเอานี่เจ้าเอาเข่งเจ้าไปใส่นี่เอาเข่งไปไว้ก่อนนะพี่
จะเอาไปไหน จะเอาเข่งไปไหน
เอานี่เจ้าเจ้าเข่งไปเลยนี่เก็บเอา
เอาเก็บเก็บจะเอาไปไหนเอา
เจ้าเจ้าไปใส่
เอาเข่งขนาดนั้นมาใส่ติ
เก็บดิ
<laughs> เอาโอ้ยโอ้ยเก็บจากไหนเนาะ
เก็บดิ เดี๋ยว
เก็บยังไงเนาะ
เอา
เอาอุ้ย
เอา
อุ้ยพ่อช่วยผมหน่อยพ่อเออ
เอา เยอะนะไป ไป
โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว มันวิ่งมันจับนี่นี่นี่เอานี่ เออเก็บไปดิเก็บถุง
เริ่มเลยเด้อ
เออละ
เริ่มหุนหวยเลยเด้ออุ้ย
เก็บไปดิ
อุ้ยเก็บไม่ได้
เกี่ยวขิงไปใส่เอากันบ่พ่อ
เออไปแล้ว โอ้ ไปเต้น
เออโดน กระตามันพังเนี่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้กระตามันพัง
โอ้โห
เห็นแล้วไปเอาเข่งมาใส่
ทำไมรู้อย่างนี้
เอาขิงมาใส่เด้อ
หือทำไมรู้อย่างนี้ ดู
เอาเข่งมาใส่ผลไม้
เอาเข่งมาใส่เลยนะคะเมื่อกี้
บาดบอกว่า
กระตาพัง
ตะกร้าพังนะคะ
ใส่เข่งขนาดนี้
กระตาพังกันเลยเอาขิงมาใส่เทียน
อุ้ยค่ะขนาดเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ
ตะกาพัง เอาขิงเทียน
เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่
จากที่ต้อง
สวัสดีครับ
ะ
รู้สิว่าต้องต้องเอาเข่งมาใส่